สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะของช่อง Mommy Joy Channel ใน YouTube นะคะ MOMMYJOY Channel Mommy Joy Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่จอยพยายามที่จะทำอยากจะทำตั้งใจทำขึ้นมา อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้รู้ว่าความสำเร็จของเรามันสามารถเอามาพลอตเป็นกราฟได้ด้วย บางคนอาจจะรู้ บางคนอาจจะไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เห็นกราฟกันไหมคะ อันนี้กราฟนี้นะคะ มีชื่อว่ากราฟแห่งความสำเร็จ หรือกราฟ exponential แห่งความสำเร็จนะคะ กราฟ exponential function นี้มันเป็นฟังก์ชันยกกำลังของน้องๆม.ปลายที่กำลังเรียนอยู่นะคะ จะเห็นว่าจะมี2แกนนะคะ แนวนอนกับแนวตั้ง แกนนอนคือแกน x มันคือปัจจัยแห่งความสำเร็จทั้งหมดทั้งมวลในสากลโลก แล้วก็แนวตั้งคืออะไร แนวตั้งแกน y นะคะ เป็นระดับความสำเร็จนะคะ ทุกคนเห็นแล้วทุกคนพอจะร้องอ๋อเนาะว่ามันคือยังไง เรามาดูกันว่าทำไมจอยถึงอยากจะมาแชร์ว่าความสำเร็จมันเอามาพลอตเป็นกราฟได้ จะเห็นว่าช่วงเริ่มต้นใช่ไหมคะ ช่วงเริ่มต้น ความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น skill ภาษาอังกฤษที่เราอยากจะฝึกฝน หรือธุรกิจอะไรต่างๆนะคะ ตอนเริ่มต้นมันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆช้าๆ แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่ง จุดนี้ จุดที่จอยเขียนว่า 100% หรือจุดที่เขียนว่าตัว x ในวงกลมสีแดงนะคะ ในกราฟนี้เขาบอกว่ามันคือจุด A จุด A คือเป็นจุดที่มวลโอกาสวิ่งมาปะทะกับปัจจัยความสำเร็จที่เราสั่งสมมานะคะ พอมันมาถึงจุดจุดนี้ปุ๊บ หลังจากนั้นจะเห็นว่ากราฟของเรา มันเริ่มที่จะพุ่งขึ้น พุ่งขึ้น พุ่งขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ ชันมาก แสดงว่าคือมันไปได้เร็วมาก ตอนแรกๆมันมาช้าๆ พอหลังจุดนี้ปุ๊บ มันพุ่งขึ้นนะคะ นั่นก็คือขอยกตัวอย่าง skill ภาษาอังกฤษนะคะสำหรับคนที่เริ่มเรียนภาษาอังกฤษแบบเริ่มต้นเลย ตอนแรกๆก็จะไม่เข้าใจอาจารย์สอนอะไร grammar การออกเสียงหลายๆอย่างที่เราไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราฝึกเรามีความพัฒนาปรับปรุงตัวทุกๆวันนะคะ ตั้งใจเรียน ตั้งใจฟัง ตั้งใจศึกษาหาข้อมูลนะคะ ทำอย่างละ10 นาที 20 นาที 30 นาที ทุกวัน ทุกวัน ทุกวันต่อเนื่องนะคะ มันก็จะได้เองนะคะ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ได้เลย มันก็จะค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นแบบนี้อย่างช้าๆ แต่พอมาถึงจุด X จุดที่เราแบบเราเข้าใจแกมมาเป็นยังไง การออกเสียงเป็นยังไง หลายหลายอย่างที่เราเรียนเป็นยังไงนะคะ มันมาถึงจุดนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้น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 แบบนี้เอง skill ของเราก็จะพัฒนาแบบพุ่งปี๊ดเลยนะคะ มันจะพูดได้ มันจะเข้าใจ มันจะเข้าใจสถานการณ์ มันจะพูดได้ของมันเองนะคะ ในเรื่องของธุรกิจเช่นกัน ไม่มีใครมาทำธุรกิจครั้งแรกแล้วคุณปึ้งขึ้นอย่างนี้ ไม่มีใครหรอก ทุกคนต้องเริ่มไต่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ขึ้นมาแบบนี้ จุด X เนี่ยจอยขอเรียกว่าเป็นจุดพลิกชีวิตแล้วกันเนาะ ถ้าใครทำมาถึงจนจุดนี้แล้ว นะคะ มันเป็นจุดที่มวลโอกาสวิ่งมาปะทะกับปัจจัยความสำเร็จที่เราสั่งสมมานะคะ พอมันมาถึงจุดนี้แล้ว เออว่ะ โอกาสได้ แล้วก็สิ่งที่เราสั่งสมมาวางรากฐานมามันได้ หลังจากนั้นแหละ ธุรกิจของคุณก็จะพุ่งขึ้น พุ่งขึ้น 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 แบบนี้นะคะ เป็นกราฟที่เข้าใจง่ายเลขยกกำลังนะคะ อย่างสมมุติ 2 ยกกำลัง 1 ยกกำลัง 2 ยกกำลัง 3 ไปเรื่อยๆ ค่ามันจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ช่วงแรกๆ ค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นทีละหน่อย ทีละหน่อย แต่พอแบบว่ายกกำลังขึ้นเลขเยอะๆ ยกกำลัง 10 ยกกำลัง100เนี่ย เห็นไหมคะ ค่ามันก็จะพุ่งปี๊ดขึ้นมาแบบนี้ อันนี้คือที่จอยอยากจะเอามาแชร์นะคะว่าความสำเร็จของเราอ่ะ มัน คือ Graph exponential แห่งความสำเร็จอันนี้ มันสามารถเป็นไปได้จริงตามทฤษฎีนะคะ อันนี้ ข้างล่างนี้ อันนี้เป็นทฤษฎีของน้องๆม.ปลายไม่ต้องอธิบายหรอกเดี๋ยวเราจะงง เอาแค่ให้รู้ว่าความสำเร็จของเรามันหน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นกราฟของฟังก์ชันเพิ่มนะคะ ฟังก์ชันเพิ่มคืออะไร ฟังก์ชันเพิ่มคือ เมื่อ ค่า x เพิ่มขึ้น ค่า y เพิ่มขึ้นตามนะคะ อันนี้เราจะพูดถึงแค่ฟังก์ชันเพิ่มอย่างเดียว นั่นก็คือถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องยิ่ง ยังไงคะ ปัจจัยแห่งความสำเร็จเรามีเยอะแค่ไหน พอมีเยอะแค่ไหนแล้วเราสั่งสมมาเท่าไหร่นะคะ ระดับความสำเร็จมันจะพุ่งขึ้นตามนะคะ แบบนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ เป็นไงคะ ดูกราฟกันไปแล้วเนาะ นี่จอยตั้งใจเตรียมมาให้ทุกๆคนได้ดูเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้ทุกๆคนได้เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ไม่ว่าจะฝึกอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะได้ตามกราฟนี้นะคะ จอยก็อยากจะฝากช่อง Mommy Joy Channel ไว้ให้ทุกๆคน ช่วยไปกดติดตาม Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ